สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสกฟู้ดนะคะ วันนี้ค่ะแอดก็จะชวนเพื่อนๆทำวุ้นกะทิหน้ามะพร้าวอ่อนกันค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ วันนี้ค่ะเราใช้น้ำมะพร้าวน้ำหอมนะคะ อยู่ที่ สี่ร้อย มิลลิลิตร ตามด้วยผงวุ้นนะคะ อยู่ที่ สาม ช้อนชา พักทิ้งไว้ สิบ นาทีค่ะ และอีกส่วนนะคะ เราใช้กะทินะคะ อยู่ที่ สี่ร้อย มิลลิลิตร เหมือนกันค่ะ และก็ตามด้วยผงวุ้นนะคะ อยู่ที่ สาม ช้อนชาค่ะ เดี๋ยวเราก็จะพักทิ้งไว้นะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำวุ้นน้ำมะพร้าวของเราค่ะ มาตั้งไฟต้มให้ผงวุ้นละลายให้หมดเลยนะคะ โดยใช้ไฟกลางในการต้มค่ะ เมื่อผงวุ้นละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปอยู่ที่ เก้าสิบ กรัม หรือความหวานตามชอบค่ะ คนให้น้ำตาลทรายละลายให้หมดค่ะ ค่ะ ส่วนนี้นะคะเราก็จะใช้เป็นถ้วยนะคะ เป็นถ้วยขนาดสี่ออนค่ะ เราก็จะตักวุ้นนะคะใส่เป็นชั้นๆค่ะ หรือจะใส่ทีเดียวก็ได้นะคะ วันนี้แอดขอใส่เป็นชั้นทั้งหมดสี่ชั้นนะคะ ความหนาก็ตามชอบและตามสะดวกของเราเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักทิ้งไว้ค่ะ ชั้นละสิบนาทีนะคะ อันนี้ก็พักทิ้งไว้ก่อนค่ะ และอีกส่วนค่ะ เราก็นำวุ้นกะทินะคะ มาตั้งไฟต้มให้ผงวุ้นละลายให้หมดค่ะ โดยใช้ไฟกลางในการต้มนะคะ เมื่อผงวุ้นละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปอยู่ที่ แปดสิบ กรัมค่ะ ตามด้วยเกลือป่นนะคะ อยู่ที่ครึ่งช้อนชา คนให้เกลือแล้วก็น้ำตาลค่ะ ละลายให้หมดนะคะ จากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปใส่พิมพ์ไว้ได้เลยค่ะ แล้วก็อีกส่วนนะคะ เราป้องกันไม่ให้วุ้นของเราแข็งตัวค่ะ เราก็จะตั้งไฟอ่อนๆไว้นะคะ ตั้งแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆค่ะ โดยใช้ไฟอ่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำวุ้นกะทินะคะ มาใส่อีกชั้นหนึ่งค่ะ ความหนาก็ตามชอบเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะทำทั้งหมดสี่ชั้นค่ะ ถ้วยที่เราใช้นะคะ อยู่ขนาดสี่ออนนะคะ สูตรนี้นะคะ เราจะทำได้ทั้งหมดเจ็ดถ้วยค่ะ แล้วก็จะพักทิ้งไว้นะคะ เราจะพักทิ้งไว้ค่ะ ประมาณชั้นละสิบนาทีค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนครบจำนวนชั้นของเราที่เราต้องการเลยค่ะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักทิ้งไว้ค่ะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็พักวุ้นให้เซตตัวแล้วนะคะ เราก็จะนำเนื้อมะพร้าวอ่อนหั่นเป็นเส้นๆแบบนี้ค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ ใส่ไปที่หน้ามะพร้าวของเราค่ะ ปริมาณตามชอบนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตกแต่งหน้าวุ้นของเราให้สวยงามค่ะ โดยใช้ใบเตยนะคะ ตัดเป็นเฉลียงแบบนี้ค่ะ ตกแต่งให้สวยงามเลยนะคะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วุ้นกะทิหน้ามะพร้าวอ่อนของเราค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆนะคะ หอมหวานอร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องเสกฟู้ดด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ